สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับชื่นใจใจฟูมากๆนะฮะเหล่าบรรดาพ่อพ่อแม่แม่นะครับส่งคลิปมาอัปเดตเริ่มต้นด้วยน้องมหาสมุทรอินเดียนะครับย้ายไปอยู่เพชรบูรณ์นะครับคนนี้ติดมากอยู่ในกรงไม่ได้ต้องออกมาอยู่ข้างนอกตลอดนะฮะคุณแม่บอกว่า เอาเข้ากรงไม่ได้เลยนะครับพฤติกรรมก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะฮะต้องเอาออกมาข้างนอก นะครับส่วนคนต่อมานะครับน้องกริบกริบนะฮะ เด็กคนนี้ย้ายไปอยู่พิษณุโลกคนนี้นี่บอกได้เลยว่าบ้านหรูหรามากเลยนะฮะดูในกรงสิเห็นไหมอุปกรณ์เต็มไปหมดเลยนะครับยินดีกับน้องด้วยนะฮะน้องจะได้มีความสุขนะครับของเล่นนี่เพียบเลยคุณแม่จัดเต็มให้เลยนะฮะ มีทุกอย่างต้องบอกเลยว่ามีทุกอย่างนะครับ ครับต่อมานะครับบ้านอยุธยานะครับที่คุณพ่อขับรถมารับเองจากอยุธยานะฮะ มารับถึงที่บ้านเลยนะครับคุยกันคืนเดียวนะฮะ เช้าวันรุ่งขึ้นขอมารับตัวน้องไปอยู่ด้วยเลยนะฮะก็ส่งคลิปมาอัปเดตว่าน้องกินข้าวเองได้นะครับแล้วก็สามารถเรียกแล้วมาด้วยนะฮะแต่ยังไม่ได้กระซิบถามคุณพ่อเลยว่าน้องชื่ออะไรนะครับคุณพ่อก็ส่งคลิปมาให้ดูนะครับ ต่อมานะจ๊ะนี่เลยสดๆร้อนๆนะครับน้องที่ย้ายไปอยู่บุรีรัมย์นะฮะน้องพุดดิ้งนะครับ ก็คุณแม่อัปเดตว่ากินเก่งนอนเก่งนะครับแล้วก็มีเพื่อนด้วยซึ่งเพื่อนคนนี้นะครับเป็นนกตกรังที่คุณแม่นำมาเลี้ยงนะครับ สุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับเป็นน้องพารวยกับน้องละมุนนะครับย้ายไปอยู่เมืองทองนะจ๊ะ